สวัสดีครับ มาพ้อกันอีก รอบหนึ่งแล้วครับ กับช่องยุทธ JO2 official ครับผม ครับพาพี่น้องมาเบิงสวนแตงเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ นี่ครับปลูกใหม่ เพื่อทดแทนนะครับ เพื่อทดแทนแปลงแปลงโน่นครับ แปลงโน่น นี่ครับกำลังปักเสา ปักเสาสิใส่ใส่ข้างครับ ปักเสาใส่ข้าง มันจะเป็นข้างไอ้ตะข่ายครับ ใส่ข้างตะข่าย เพื่อที่จะให้แตงยืนขึ้นเนาะครับเนาะ อันนี้คือท่อน้ำครับเนี่ย ให้น้ำครับ สวนที่เป็นสวนที่ห้าที่หกหรือเปล่าครับนี่ มันจะปลูกหมุนเวียนไปเรื่อยๆครับนี่ได้กินตลอดทั้งปีครับ นี่ครับให้น้ำมาครับลมแห้งๆครับนี่โอ้ยลมหนาวมากครับ ลมแห้งครับ ทางบ้านพี่น้องหนาวคือทางจังหวัดอำนาจเจริญบ่ครับ นี่ครับฝั่งนี้บ่ทันปักข้างอยู่ครับ นี่นี่ครับเพิ่นให้น้ำระบบระบบน้ำครับ ออกไปน้ำสายนี่ครับท่อเป็นเป็นอย่างแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเจาะรูไว้สามรูครับ รูรูส่ำเข็มน้อยๆนี่ครับ เนี่ยรูส่ำเข็มน้อยๆให้มันเพิ่นเปิดให้มันละอองขึ้น ให้ความชุ่มชื้นกับดินเนาะครับแล้วแตงเราเป็นแถวอยู่เด้ครับนี่ นี่ครับ แถวสวนนี้กำลังขึ้นงามคือกันครับนี่ สวนนี้กำลังขึ้นงามครับ แต่สวนเมื่อกี้นี่ผลผลิตมันมันถูกลมก่อน พอลมพัดแรงแล้วแตงแตงจะบ่ค่อยออกครับ มันจะบ่ใหญ่ แตงจะบ่ใหญ่เนาะครับเนาะ ผลผลิตบ่ค่อยได้ปานใดครับ เพิ่นว่าเพิ่นจะอ้อมสแลนครับนี่ กันลม อ้อมสแลนกันลมพัด เพื่อที่จะให้แตงเราเกิดดีเนาะครับ ขึ้นทุก ขึ้นทุกหลุมครับนี่ เพิ่นหยอดไว้นี่ ขึ้นทุกหลุมเลย นี่ครับ ขึ้นทุกหลุมเลยครับนี่ กำลังงามครับ แตกยอดสามสี่ใบแล้ว โอ้ยลมหนาวเนี่ยครับนี่ มันครับลมพัด ลมแห้งครับ ลมแห้งลมแห้ง อันนี้มันครับนี่ สวนมัน ป๊าดลมแห้งเด้อพี่น้อง หนาวครับหนาว โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ